นี่เป็นริมแม่น้ำโขงครับฝั่งไทยกับฝั่งลาวนะครับ เดี๋ยวผมจะขับนะพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น เนื้อที่ของวัดธรรมกาย นะฮะ ที่สวยงามนะครับ แล้วมองดูมันแคบๆนะครับพอดูอีกทีหนึ่งเนี่ยโอ้โห มันสวยงามมากนะครับเขากำลังปรับพื้นที่ใหญ่มาก เป็นดอกบัวครับ เนื้อที่หลายร้อยไร่เลยนะท่านผู้ชม นะครับเขาสร้างทิวสนไว้ด้วย นะครับสร้างทิวสนแล้วก็ ร่มเย็นนะ อันนี้ถ้าใครจะธุดงค์นะนั่งนะเอากดตั้งนะช่องหนึ่งช่องหนึ่งเนี่ยสบายมาก นะครับ นี่ก็คือเป็นทาง ที่เขาใช้นะฮะ ใช้เส้นทาง ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่คือเส้นทางที่เขากว้างมากเลย นี่ไม่ต่ำกว่า300 ไร่นะเนี่ย ที่แบบเนี้ย นะท่านผู้ชมเห็นไปพร้อมผมไหมว่ามันกว้างขนาด ที่เรา ขับรถเนี่ย นะครับอันนี้เป็นทิวสนนะที่ทาง นี้เป็นที่ของธรรมกาย โอ้โหที่ นะครับ โอ้โห